ใจมิเกลเลิศอยู่นะ
อ่ะเริ่มเลย
มาค่ะ อ่ะค่ะแม่ชมค่ะโฉมใหม่ของเดอะมอลล์บางแคค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็จริงๆยังไม่มีโอกาสได้เดินดูมากๆนะคะแต่ว่าเท่าที่เห็นนี่ก็คือใหม่มากแบบใหม่แบบสับค่ะแล้วก็ของกินเยอะมากค่ะ
อ่าฮะ มันเน้นตอบโจทย์คนอยู่แล้วเป็นยังไงบ้างคะจริงๆแล้ว
ค่ะ ก็แบบชมว่าแบบเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยไลฟ์สไตล์คนมีครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะก็เหมาะเพราะว่าพาเด็กๆมาปล่อยพลังได้มีที่ให้เด็กแบบมาปล่อยพลังมีสวนสนุกในรอบอะไรเงี้ยสินค้าก็มีให้เลือกมากมายอะไรเงี้ยของกินก็เยอะค่ะ
ค่ะ ถ้ามาแสงสีเสียงของเขามันเป็นยังไงบ้างคะมันสว่างไสวสะอาดตา
สว่างมากไฟสว่างมากฉ่ำ
อาหารการกินล่ะคะ
อาหารเยอะมากฉ่ำนี่แอบเล็งแล้วร้านหนึ่ง
อ่ะฝากเลยค่ะฝากเลยค่ะแม่
ค่ะฝากด้วยนะคะก็สำหรับ The Mall Lifestore บางแคนะคะโฉมใหม่นะคะก็ใครที่อยู่แถวนี้เนี่ยยังไงก็ต้องมาเช็คอินกันนะคะก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินแหล่งใหม่ เหมาะทั้งกับคนมีครอบครัวและคนไม่มีครอบครัว
เออ
มีแฟนหรือไม่มีแฟนก็มาได้
อ่าค่ะ
ไม่มีก็มาหาที่นี่ใช่
มาที่นี่นะ <laughs> อ่ะค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับแก๊งลูกๆวัน
วันนี้ค่ะ
ค่ะ
นี้ที่ไปออกงานเป็นยังไงบ้างให้คะแนน3คน
ก็ลุ้นมากค่ะเพราะว่า งานมันจะแบบ delay ไปนิดนึงแล้วก็แบบพอดีมันเป็นเวลานอนเขาแล้วอะไรเงี้ยก็ พอถึงเวลานอนเด็กเขาก็จะ นิดนึงแม่ก็จะลุ้นว่าลูกเราจะฟาดงวงฟาดงาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคแต่พี่ก็เมื่อกี้ก็แวดใส่แม่แล้วหนึ่งกลุ่ม
อ๋อ
อ่ะ
<laughs>
มีก็ยังไงคะแบบวันนี้มาร่วมงานวันนี้มาออกงานพร้อมกัน
ก็บีบอะจริงๆพี่สายพี่พาไม่ได้บีบมากเพราะว่าก็ค่อนข้างรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเจ๊ก็บีบนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะบอกว่าให้เดี๋ยวจะมีลูกโป่งนะก็ต้องแบบว่าหาเรื่องมาล่อใจเขาอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขา
พอเขาเห็นแสง
มีแบบปล่อยลูกโป่งแบบหลายพันลูกอะไรเงี้ยเขาก็รอดู
เออเออเออ แบบนี้เขาก็จะ เจริญหูเจริญตาของเขาจะตื่นอยู่ใช่ไหมคะถ้าเกิดแบบเจอแบบนี้
ก็คือมันไม่หลับหรอกแต่ว่า
มันต้องมีอะไรดึงดูด
ถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันใช่มันจะไม่หลับหรอกมันไม่ใช่มันอยู่แล้วแบบป๊อกไปเฉยๆแต่ว่า พอมันเลยเวลาของเขาเขาก็จะแบบเหมือนเขาจะหงุดหงิดไม่มีสาเหตุอะไรเงี้ย
แต่พอเมื่อกี้ลูกโป่งมาตาแบบเปลี่ยนสีเหมือน่แบบเหมือนถอดแล้วปุ๊บ
ใช ใช่ ใช่
เอาไงแม่โล่งใจไหมแบบว่า enjoy แล้ว
ใช่แต่ก็กลัวเพราะว่านางก็จะกระโจนลงไปแล้วก็แบบไม่มีใครจับอะไรอย่างเงี้ย
เออเออกี่โมงอะแม่ปกติแล้วเขาต้องแบบต้องนอนเวลา
ค่ะ ตอนนี้คืออยู่บนเตียงแล้วค่ะตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ 2 ทุ่มอยู่บนเตียงแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะว่าดูหน้าพี่สายกับพี่พาก็คือเหมือนจะเข้านอนแล้วเหมือนกัน
อนามัยที่บ้านนอนเร็วค่ะ
ไหนเอา
พี่ชมขอแบบ moment มิเกลห้างแตกจ้า
moment เหรอคะเขามาเชียร์คนเดิน
แฟนคลับเยอะ
แฟนคลับครับ
รู้งานไงรู้งานมิเกลรู้งาน
ค่ะเขาก็รู้ไงก็เราก็บอกเขาว่าแบบต้อง bye bye ทุกคนนะอะไรเงี้ยป้าเจี๊ยบเขาก็จะแบบ บีบมาเป็นสัปดาห์เหมือนกันค่ะ
ยิ้มยิ้มธุรกิจของเขายังเกิดขึ้นได้บ่อยๆไหมคะ
ยังเกิดขึ้นได้อยู่แต่ว่าตอนนี้เริ่มหมดละ
เริ่มหมดแล้ว
คือคิดเป็นเวลา
ยังเป็นเวลาใช่
เออถามถึงวันเกิดแล้วล่ะค่ะวันเกิดค่ะแม่วันเกิดยังไงบ้างคะเตรียมตัวยังไงบ้างคะปีนี้
ค่ะ ก็จริงๆก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาก็ง่ายๆอ่ะที่บ้านก็มีทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยทานข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองแล้วก็เขาก็เป่าเค้กแบบเล็กๆกับเพื่อนๆเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ อันนี้คือตั้งใจไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้วค่ะ
เออเออเออจะแบบว่ายังไงคะจะมีสิ่งที่เขาชอบในวันเกิดปีนี้หรือว่าจะยังไงบ้างไหมคะ
ก็ จริงๆก็ความชอบก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้ออกมากอะไรเงี้ย เค้กเคิร์กอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ว่าแบบมี request ว่าแบบอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ยไม่ได้เหมือนพี่กี้ไง
เออเออ
พี่เขาจะเริ่มรู้จักการ์ตูนนั้นอันนี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมาก
เออเออแต่ว่าของขวัญก็ต้องเป็นแบบแม่อย่างที่แบบเป็นคนจัดให้โดยที่แบบไม่ต้องถามเขาหรอกว่าอยากได้อะไร
ค่ะ เอาจริงๆป่ะไม่ได้ ยังไม่ได้เตรียมอะไร
อ๋อเราไม่เจอ
ใช่อะ
แล้วมีแผนจะจัดให้น้องไหมครับพี่ชม
อะไรนะคะ
แล้วมีแผนจะจัดให้น้องไหมครับ
อ๋อจัดพรุ่งนี้ค่ะแต่ว่าของขวัญก็ไม่ได้มีอะไรแบบก็ปกติก็ เขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆอยู่แล้วอ่ะ
จาก1 ขวบแล้วมา2 ขวบมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่พี่แบบว่ารู้สึกแบบปลื้มกับลูกคนนี้มาก
ก็รู้สึกว่าโตมากโตไวเกิน
เออ
ใจหายอะไรเงี้ยค่ะก็ตัวโตทั้งตัวแล้วก็ ความรู้มากการพูดการจาอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเขายกให้เป็น influ ตัวน้อยแล้วนะครับพี่ชมตั้งแต่ที่ลงคลิปกับพี่ชมที่เหมือนเป็นการแบบขาย
อ๋อค่ะ
รีวิวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างครับลูกสาวคนนี้
ก็ตามนั้น เอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้
เขาเลือกมากขึ้นไหมแม่เพราะว่าแบบเขาเลือกพูดว่าชอบกับไม่ชอบอะไรอย่างนี้ได้แล้วอ่ะ
คือเขาก็ไม่ได้ถึงกับพูดว่าชอบหรือไม่ชอบแต่ถ้าไม่ชอบก็จะแบบไม่
ไม่
อ้าวเหรอ
สั้นๆเลย
เท่านั้น
เออแล้วเรา
แต่คลิปที่ปล่อยมาคือเขาเหมือนเป็นคนง่ายๆนะแบบว่า
เออ
อืมเอออืม
ได้หมดได้
เป็นการแสดง
อ่
อ้าว
แล้วใช้ระยะเวลาในการถ่ายนานไหมพี่
า
ไม่ได้นานมากค่ะจริงๆฉันว่าคนจะถ่ายเด็กก็ต้องทำการบ้านมาประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยว่าจริงๆเด็กยังไม่ถึง2 ขวบเลยอะอะไรเงี้ยก็จะไปคาดหวังว่า acting อะไรเงี้ยมัน ไม่ได้แต่
แต่
ก็จะ brief เขาว่า เค้กมาตื่นเต้นนะตื่นเต้นทำยังไง
อ๋อ
เป่าเค้กเขาก็ตอนนี้เด็กก็วัยนี้เขาก็ชอบเป่าเค้กอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็มันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ไกลตัวเขา
แต่คนชมว่าใส่แววเหมือนแม่แล้วนะครับตอนนี้ว่าแบบว่าเลือดนักแสดงมาแล้วแน่นอน
ต้องรอดูต่อไปต้องรอดู
อืมแต่เราคิดไหมว่าลูกสาวคนนี้ก็แสดงเก่งยอดเยี่ยมเหมือนกันพี่โบ
คิดว่าถ้าให้ทำจริงๆอะทำได้แต่ว่าจะอยากทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่านางแบบ
ไม่แสดงตามวัย
ก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูง คือบังคับไม่ค่อยได้
ถามเรื่องเก
อ่ะพี่ชมพอถามอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้มันเกิดซุปตาขิงกันระหว่างเจฟกับพีพีว่าเกลจะชอบใครตรงนี้เราเป็นคุณแม่ของเกลเรามองตรงนี้ยังไงบ้าง
เออ
มันก็ภาพมันฟ้องอยู่แล้วมา
อ่า
เออ มันเป็นยังไงบ้างกับตรงนี้เพราะเขาขิงกันว่าเดี๋ยวครั้งหน้าไปออกรายการจะต้องแบบว่าให้เกล เออ
มันเป็นเรื่องของเคมีของเขาอ่ะ
อ่า
แล้วแต่แม่แล้วแม่เห็นทั้งสองเหตุการณ์แม่รู้สึกยังไงบ้างว่าเกลเขายังไง
เขาล็อกเป้าหมายยังไงคะ
เราว่าแบบ แม่ไม่ต้องพูดแม่แบบสายตามัน ภาพมันบอกอยู่แล้ว
เจฟแน่นอน
ภาพเล่าเรื่อง
เออ
แม่
อันนี้คือปลอบใจพีพีไว้ก่อน
ปลอบใจอะไรมันแบบก็ต้องยอมรับความจริง
ทำไมนะทำไม
เหตุการณ์ตอนช็อต feel น้องพีพีมันยังไงคะแม่ ช่วงนั้น
ไม่หรอกเราว่ามันเป็นเรื่องของ
จังหวะ
เคมีมันเป็นเรื่องของเคมีอ่ะ
เออ
อ่าจริงๆมันมีวิธีการเข้าหาที่แบบว่าคนเป็นแม่ต้องรู้ไหมคะว่าแบบว่าอันนี้แหละจะเข้ามาแล้วใช่เลย
เออ
เราว่าต้องมีความแบบอ่อนโยน
อ่า
ความอ่อนโยนแล้วก็ แต่จะแข็งมากก็ไม่ได้อะไรเงี้ยจะแข็งใส่เขามากก็ไม่ได้เพราะว่าเขาแบบ
อ่า คำพูดคำ
เขาเป็นตัวของตัวเองสูงอ่ะ
อ่า
ต้องค่อยๆเหรอคะ
ก็ต้องมีความซอฟต์ แต่ก็ต้องแบบ น่าค้นหา
อ่า
ไม่เพราะว่าในความเจฟแบบฝากเขาจะยิ้มกับเจฟเขาก็เดินแบบว่าเดินไปเดินมาแบบว่า
เออ
ใช่
จนพี่ชมมีการแบบอย่างเงี้ยแล้วพี่ชมมีพยักหน้าด้วยอ่ะ
เออมองเวลามองลูกเราอย่างเงี้ยรู้สึกยังไง
รู้สึกงามหน้า
อ่า
หรือว่าต้องร้อง
เรา
Baby Shark ได้แม่
เออเขาเพื่อไปทีใจเกล
รักเขาเพราะเขาร้อง Baby Shark ได้
เออ
แต่ถ้าร้องแบบ playlist ของเกลได้คือจะรักกว่านี้
อ่า
งูเขียวกินตับตุ๊กแกเหรอคะ กินตับตุ๊กแก งูเขียวกินตับตุ๊กแกเหรอ
งูเขียวเรียนแบบตุ๊กแกแล้วก็ไปโรงเรียนทุกวัน
อ่า
อ๋อ
ยังเป็นสองเพลงนี้อยู่
ตอนนี้มีเพลงอะไรอ่ะ น้องน่ารักเกินไปอ่ะเปล่า
รอ
อ๋อน่ารักน่ารักเกินไปหรือเปล่า
ช่วงนี้ก็จะอินเป็นพิเศษกับเพลงนี้น้องน่ารัก
ใช่
เห็นว่าพีพีก็ใกล้จะมาอัดรายการแล้วนี้เขาต้องมีกลยุทธ์เพื่อให้เกลหันมาสนใจไหมแม่
ก็ต้องไปหัดร้องเพลงเหล่านี้
อ๋อ ฝากถึงพีพีเลย
แล้วก็ cover
โอ้โหเยอะนะ
หรือมีแนะนำพีพีไหมว่าจะต้องทำแบบไหนเพื่อพิชิตใจ
นี่ไง เขาบอกว่าร้องเพลงสี่เพลงนี้
เอาเหรอ
ก็ต้องร้องเพลงตาม playlist
อ่า
ที่เกลชอบ
พอวันนั้นมันเป็นแบบว่า recap MV ก็อาจจะแบบยังไม่ได้ดูอย่างนี้หรือเปล่า
นางได้ดูแต่ว่าแบบเชิงภาพแบบอาจจะไม่แบบไม่เร้าใจนาง
อ่า อ่ามีกลับมาดูต่อไหมคะมีกลับมาดูใหม่อีกรอบไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี
พี่ชมเราแล้วอยู่แล้วลูกเกลแบบอยากไปแบบทำงานไปอัดรายการแบบพี่อย่างเงี้ยเขาไปเองเขาร้องก็อยากแบบไปดูแม่ทำงานอย่างเงี้ยไหมครับว่า พี่ชมอยากให้เขาเปิดตา
ก็
เวลาเชียร์
ชอบเที่ยวอ่ะรู้แค่นี้แหละ
รอ
ยวชอบตามไม่อยากอยู่บ้าน
ผิดกับทั้งสองแฝดเลยใช่ไหมครับพี่
พี่สายพี่พาก็เหมือนกันแหละก็มันออกมากับแม่มันสนุกกว่าไงคะ
อืมแต่ช่วงนี้เด็กๆก็ต่างคนต่างไอ้นี่ใช่ไหมครับเนาะเข้าเรียนกันครับแฝดก็เข้าเรียนแต่ว่าตอนนี้พี่ชมก็จะดูแลเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
โอเค ค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคนะ